เคสนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับ ก็ซื้อมือสองมา ไม่กล้า ใช้ความเร็วไม่กล้าซัดนั่นแหละนะครับ คันนี้ทำคลัตช์มือมา แล้วก็เอามาให้ผมลองขี่ก็เบื้องต้นมี เสียงดังน่ากลัวจริงๆนะครับ คือกลัว กลัวมันระเบิด กลัวมันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยให้ผมมารื้อตรวจเช็คก่อนนะครับ ลูกค้าไม่สบายใจ ก็เบื้องต้นเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า ตัว เอส นะครับ ที่ผมลองขี่นะครับ ก็คือมีอาการคลัตช์ลื่น แล้วก็ นี่นะครับตามภาพ ระยะของแกนเกียร์เนี่ยมันมีระยะมากเกินไป แล้วก็สปริงรั้งกลับเนี่ย มันนิ่มนะครับ มันนิ่มไปก็คือกดลงเนี่ย มัน เด้งกลับไม่แรงอ่ะนะครับ ก็เปิด ตัวนี้ก็มีรอยแต่งเครื่องมา พูดง่ายๆคือรถไม่เดิมนะ รถไม่เดิม รูไอดีเปิดแต่ประเก็นเดิม ข้างในใหญ่ มีประเก็นบังเหมือนเดิม ก็ไม่รู้ทำไมไม่เปิดประเก็นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สภาพ ลูกชัก อ่ะ แล้วก็เดินเบา ไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบา เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบา น็อตข้างเสื้อตัวนี้ไม่ ไม่ใส่มาครับ แล้วก็มีรั่วซึมฝาคลัตช์ คลัตช์ลื่น เสียงเครื่องยนต์ดัง คือผมก็ไม่กล้าขี่อ่ะ มันไม่กล้าลองอ่ะว่ามันเออแรงไม่แรงวิ่งไม่วิ่งนะครับ แต่เท่าที่ลองดูแล้วมัน มันน่ากลัวจริงๆนะครับ ก็ดูสภาพนะครับ ดูโบโบดูน็อต คือผมเปิดตัวนี้ดูอ่ะเพื่อจะดู mark แต่ผมหา mark ไม่เจอนะครับ หา mark ไม่เจอเห็นไหม มันมีรอยเหมือนเคาะเหมือนอะไรไปหมดเลย อืม mark ตรงนี้ปกติมันจะต้องมี mark ด้วย นะครับ แล้วก็จะมี mark ใน mark ในก็คือตัวนี้ เนี่ยนี้ mark ใน mark ในก็คือตรง ตรงติ่งนี้นะครับ คือตรงกันแล้วก็ตัวนี้ จะต้องตรง อ่ะ ไหนๆก็เปิดมาแล้วเดี๋ยวมา เช็ค mark กันดู อ่ะ ก็คือโซ่ โซ่ไม่หย่อน ไม่หย่อนออกจะตึงไปด้วยซ้ำนะครับ ออกจะตึงไปด้วยซ้ำ แล้วก็อ่ะมาโยกฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ ระยะรุนเข้าออก เยอะมากนะครับ ซึ่งรถปกติมันจะไม่โยกขนาดนี้ อ่ะ ต่อมา โยกซ้ายขวาแบบนี้ ซ้ายขวาแบบนี้ก็คือการเช็คว่า ลูกสะบัดไหม ก้านหลวมไหม คร่าวๆนะครับ ลองฟัง อันนี้เครื่องยังหมุนช้าๆนะ ขยับซ้ายขวาช้าๆนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณติดเครื่องจะดังขนาดไหนคิดดู นี่จุดหนึ่งนะครับ นี่จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองสตาร์ทดูว่า ล้อแม่เหล็ก เบี้ยวไหม คดหรือเปล่านะครับ นี่ แหวนตัวนี้ไม่ใช่ของมันนะครับ แลบมาเนี่ยแลบมาแสดงว่ารูในมันใหญ่ อ่าถอดหัวเทียนมาแล้วนะครับ จะได้ สตาร์ทดูกันหมุนง่ายๆ หัวเทียน สี่เจ็ด เกียวสั้น แล้วก็ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งปกติจะใช้เกียวยาวถ้าเป็นรถแต่ง บางท่านก็จะไปไล่หัวเทียนโซนิกนะครับ หัวเทียนเย็น ตัวนี้ก็ไม่มีแหวนมา มันถึงมีการรั่วเห็นไหม เป็นหัวเทียนเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยว ดูว่า ข้อเหวี่ยงจะ คดไหม เดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วกัน อ่ะ ตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ เท่าที่ดูก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ นิดนิดหน่อยหน่อย แต่ระยะรุนซ้ายขวา ระยะเขย่าเยอะ เดี๋ยวเปิดหัวดูหน่อยนะครับ เปิดหัวดูหน่อย